พี่จะพาน้องสาวบิดแวนแวนแวนละบิดแป้นแป้นแป้นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวละบิดสักร้อยยี่สิบบิดร้อยสามสิบเอาให้น้องพอ